ไอ้คนจนจำต้องทนปะโลที ไอ้กลับไปจีบอีน้องคนงาม โอ้ยหลายหลาย
บะลงคงคังบะลังคังเค็ง
เมื่อใดอะเราซูมจะมานี่
สักกำก้า
รอมันก่อนเนาะ
เรา
เดี๋ยวสักกำมันก็มาแล้ว
สวัสดีครับคุณลูกอาอาเราส่งมาละค่ะเราส่งมาละเออ
เออไป
เก๋จะเลยเก๋จะเลย
กินข้าวกินน้ำก่อนไป
ธิดาประจำอำเภอเอาเก่า โอ้โอ้ เธอช่างสวยงามเด่นเป็นเอกฉันท์ ความงามอยู่ในความต่างโอ้เธอ
สวยนิดนึง
เราชื่อเราสุนะ
ใครๆก็รู้จักเรา ว่าเราชื่อละเอ
แต่ทำไมเราไม่รู้จักเธออ่ะ
ก็เราสุเพิ่งมา ก็เราสุเพิ่งมา
แล้วเราชื่อชอบละเอจังเลยอ่ะ ตั้งแต่ละเอล้มอ่ะ โดนใจเราซูมากเลย ตกลงจะเป็นแฟนกับเราไหม
แต่งงานเลยปะ
อืม พูดอย่างนี้
บอน
อืมเป็นแฟนกับเรานะละเอ
บะลงคงคังบะลังคังเข่งเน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 ่งบะเล่งเข่งคงบะลงคงคังบะลังคังเข่งเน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 ่งบะเล่งเข่งคง
จึงรถถีบจ้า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 ตามป่าตามดอย พอเฮ็ดพอก้อย ก้อยก้อยจึงไปเจ้า เอิญอูกับแม
Supaya tidak.
ว แต่งแซวแมวตุย
ละเอเป็นไรเหรอ
เขิน
เขินอะไรละเอ เราซื้อไว้แค่เขินอะไร
ให้เหรอ
เลยเราเด่นมาไว้เฉยๆละเอชอบเหรอ
อยากได้ดอกใหญ่กว่านี้
อ่ะเขาให้จากใจเขา
จากปาก
ก็ว่างั้นแหละ และละเอ
มีอะไรจะพูดกับเอก
ละเอรักเขาหรือเปล่า
ทำโง่
อืมโง่ตรงไหนอ่ะคำถามทั่วไป
รักสิ
จริงนะ เขาจะสัญญากับละเอเลย
เดี๋ยวอ่ะ
ว่าเขาจะรักละเอตลอดไปจะมีละเอแค่คนเดียว ตราบชั่วชีวิตเลย
งั้นก็อีกไม่นานดิ
เอาชั่วชีวิตเขา กว่าจะตาย
อุ้ย ชื่อละเอ อยู่บนดอยนี่แหละ อย่าถามสวยไหม สวยมาก ดูกิ้วสิ จับใจปะ ปกติแม่ไม่ให้ยิ้ม แม่บอกว่าเป็นคนยิ้มแล้วสวย แม่กลัวคนมาจีบ
แก ละเอจ๋าละเอจะไปไหนเหรอ ละเอ ละเอจะไปไหนยันหนีเขาดิละเอจะหนีเขาไปไหน ละเอจ๋าโอ๊ยก็เวียนหัวไปหมดเลยหยุดก่อนละเอหยุดละเอ
มินี่
เอ้า ละเอ ละเอจะไปไหนอ่ะ
รอแล้วก็รู้อะเล่มีแฟนแล้ว
ละเอ ก็เขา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 ชอบละเอนี่
ใครๆเขาบอกว่าชอบละเอแหละ
ละเอ
ละเอก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกเพราะก็ความสวยดึงดูดผู้ชายเข้ามา
ละเอเขารักละเอนะ
ใครๆก็บอกว่ารักละเอ
เขารักละเอจริงๆนะละเอจ๋า
ก็มีแต่คนบอกละเอแบบเนี้ยละเอก็เฉยๆแล้วแหละ
ละเอจ๋า ละเอจะไปไหนเขาก็ไปด้วยนะ นะ
รอแลรู้ใช่ไหม ว่าละเอเป็นแฟนกับอัลลอซู
อัลลอฮ์ซูมันหลาตรงไหนละละเราก็มันตะยา
แล้วเอเป็นอะไรมากไหม
รอนานไหม
ไม่นานเท่าไหร่ละเอ
แดดออกเลย
เกียมแล้วอ่ะ คือเราสุเกียม
อายอ่ะ
อะไรเหรอ
ไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้
เรารักละเอจัง ละเอไอตัวนี้มันเป็นอะไรอะ ละเอตัวนี้มันคืออะไร
อะไร
ละเอ
อะไร
ไอตัวนี้มันคืออะไร
อะไร
นี่มันเป็นใครอะไร
เลิกเลิกรอสู้แล้วแหละเข้าใจไหม รอแล
รอแลไม่ให้รอเออยู่กับมันยังมีความสุขหรอก แต่รอไปแค่โคค่าเวลาละ
วายรับไม่ได้
ฮัลโหลแม่แม่อยู่ไหน
ฮัลโหลแม่อยู่บ้าน
แม่มาเราซูต้องไปเรียนที่นั่นด้วยอ่ะ
ก็การศึกษาของลูกไง
เราซูไม่ไปได้ไหมเราซูอยากอยู่กับคนที่เราซูรัก
อารอซู
เราซูไม่ไป
ขัดคำสั่งแม่เหรอ
อย่าบังคับเราซูได้ไหมเราซูไม่ไปอ่ะแม่
ต้องไป
เราซูไม่อยากไปเราซูไม่อยากไปทำไมเราซูถึงต้องไปเรียนที่นั่นด้วย
อารอซู
เราซูไม่เข้าใจเลย
ขัดคำสั่งแม่เหรอ
เฮ้ย โอเคไปก็ได้เอาเราซูยอมไปก็ได้
ดีมาก
แม่ไม่เข้าใจเราซูเลย ยังไงเขาก็ต้องบอกให้เราเอรู้ว่าเขาจะต้องไปเรียนในเวียงไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก ละเอ
จะไปส่งอ่ะ
เปล่า เราซูมีเรื่องจะบอก
อย่าอย่าเพิ่งเข้าไปงานนะ
เราซูจะต้องไปเรียนในเวียง เราซูขัดแม่ไม่ได้จริง
แต่เราซื้อขัดละเอนะ
แม่ว่าเราซูอ่ะ เราซูเลยต้องไป
แล้วเอล่ะ
อีกหลายปีเราซูจะกลับมาแล้วเอต้องรอเราซูนะ
ไม่ไปมีคนจีบเยอะไม่รู้จะรอได้ไหม
ทำไมละเอพูดกับเราซูอย่างเงี้ย
มีแต่คนจีบ
สัญญากับเราซูกันว่าละเอจะรอเราซู
และสัญญาไม่ได้มีแต่คนจีบละเอ
ทำไมละเอพูดกับเราซูอย่างงี้
ถึงถึงละเอจะรักเราซูแต่เวลามีคนมาจีบเยอะๆละเอก็หวั่นไหวอ่ะ
เราซูรับไม่ได้ เราซูไปแล้วนะละเอ
เอรักเราซู เราซู
ละเอต้องสัญญาว่าจะรอเราซู
สัญญา สัญญา
เราซูจะต้องไปแล้ว มันช้ามากแล้วละเอ
ฟ้ายังมี ฝนยังมีวันแล้ง
กันค่ะป้า
สลากยังมีกินแบ่ง แต่หากจะแบ่งใจนี้ไม่มีทาง น้ำมันยังมีหมด
อย่าบอกว่ารักถ้าหากไม่รัก เธอหลอกไม่เก่งรู้ไหม
ละเอ
ใจเธอนั้นคิดอะไรแค่พูดออกมา
เอ ละเอ ละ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 เอนะ
ใครๆก็รักละเอละเอมันสวยละเอมันเลือกได้ละเอหนักใจอย่ามาบอกรักละเอเลยแค่นี้ละเอก็อกจะแตกตายแล้ว
งั้นเราแลไม่เลือกแล้ว
ละเลจีบก่อน
ละเอเขาหล่อไหมอ่ะ ละเอจะหนีไปไหนละเองละเองดูดิ
ขี้กากขี้กวน
ละเลละเลหล่อจะตายดูดิ
เลือกได้
ดูดิดูดิดู
สวยมาก
ละเอจะหนีไปไหนละเอนะละเอ
แม่ห่วง
ละเอ
แฟนก็หล่อ
ไม่เจง
ขี้ทูด
ไม่เจ
ขี้กาก
ง ไม่เจ
ขี้เกลื่อน
ง ใช่โทนะ
ไปจากชีวิตกู
กูไม่ไป
งั้นอาเราซูถ้าเราซูและและไอคนเดียวอาเราซูจะแต่งงานอะไรอาเราซูก็ต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป
อืม
ที่นี่สวยนะ
เราเราซูก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นละเอ แต่รู้อย่างเดียวว่า เราซูจะรักละเอคนเดียว ตลอดชีวิตของเราซูเลย จะไม่นอกใจละเอเราซูขอสัญญา
และเอที่งั้นแหละ เอเชื่อ
เขาก็ว่าอย่างนั้นนะละเอ
ร้อนแรงมานานๆเพียงหนึ่งใจ กับทางที่ร้อยเอาไว้ด้วยขวากน้ำถูกแหลมคมทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้นสองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคนยังยืนยันจะไม่ท้อใจ
ก็ดีเหมือนกัน ให้ใจมันเจ็บสบาง มันจะได้เชื่อฟัง ไม่รักใครง่ายอีกแล้ว มีหมดให้หมด เลยต้องโสดน้ำแหว อกหักเขาแล้ว เจ็บไหมล่ะหัวใจ